สวัสดีครับ ลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนแลงเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ลุงใหญ่มาจ่มท่งไฮ่ท่งนาสู่พี่น้องฟังเนาะครับเนาะ งัวบ่มีราคาเนาะครับ เลี้ยงงัวแบบนี้ก็มีแต่กำไรเนาะครับ บ่มีขาดทุน มีใช้ตลอดปีครับ จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น ลุงใหญ่เว้าให้ฟังเนาะครับเนาะ เนี่ย งัวบ่มีราคา จั่งใดจั่งว่าบ่ขาดทุน มีแต่กำไร เนี่ย ก็คือเฮาก็เลี้ยงแบบท่งไฮ่ท่งนาเนาะครับเนาะ เลี้ยงตามท่งไฮ่ท่งนา หญ้าเฮาก็บ่ได้ซื้อ บ่ได้ปลูก บ่ได้รดน้ำเนาะครับเนาะ นี่กินตามท่งนา เฮาอยากกินท่งนาใดเฮาก็กินไปเนาะครับเนาะ บัดนี้นาเฮาก็ได้แปนบัดนี้ เนี่ย เลี้ยงไปเรื่อยๆ แบบบ่ได้ซีเรียสเนาะครับเนาะ บ่ได้ซีเรียสกับราคาเลย เนี่ย เฮาก็เลี้ยงของเฮาไปเรื่อยๆ ต้นทุนเฮามันต่ำเนาะครับเนาะ ต้นทุนต่ำ จั่งใดมันก็มีกำไรอยู่แล้ว หัวอาหารบ่ได้ซื้อให้กินเนาะครับเนาะ ก็สิพาเพิ่นมานอนเว็นอยู่ในฮ่มไม้แหน่ ไปนำท่งไฮ่ท่งนาประมาณนั้นล่ะ เนี่ย คือที่ว่ามีใช้ตลอดปี ก็ย้อนว่าแถวบ้านลุงใหญ่ส่วนมากสิเป็นเกษตรผสมผสานเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้เลี้ยงงัวอย่างเดียวเด้ เพิ่นเฮ็ดไร่มันพร้อม กรีดยางนำเนาะ เนี่ย ก็กลางคืนมาก็ลุงใหญ่เองก็กรีดยางอยู่ดอกว่า กรีดยางนำล่ะ ก็เฮาก็ได้ใช้เงินยางครับ ได้ใช้เงินยางเนาะ ได้ใช้เงินยางไป ก็ใช้ม่วนอยู่หั่นละแต่ละมื้อ บัดนี้งัวเฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ บ่ต้องซีเรียส บ่ต้องซีเรียสเลย เลี้ยงไป ว่าง่ายๆว่าเป็นเงินออมซะ บาทหนึ่ง 2 บาท เฮาก็ถือว่าเป็นกำไรเนาะ เฮาบ่ได้คิดยากหยังเนาะ เลี้ยงไปเรื่อยๆ ตามประสาชาวไร่ชาวนาหมู่เฮามักเลี้ยงประมาณนั้นล่ะ เนี่ย เฮาก็เลี้ยงนำท่งไร่ท่งนาของเฮาไปจั่งซี้ล่ะ เฮาบ่ได้ไปซื้อหัวอาหารสอบเท่านั้นเท่านี้ เฮาบ่ได้เกี่ยวเลย กินหญ้ากินเฟือง อย่างหลายก็สิเสียค่าอัดเฟืองให้เพิ่นประมาณนั้นล่ะ ก้อนก็บ่หลายบาทดอก เนี่ย อัดเฟืองนำไร่นำนาเฮาเนาะ บัดนี้เฮากรีดยางบางสวนเพิ่น สวนเพิ่นหลายๆ ไร่แหน่ โห เพิ่นก็รายได้คืนหนึ่งก็หลายพันอยู่เด้ นี่ล่ะที่ว่ามีใช้ม่วนมือนี่ มันก็จั่งซี้ล่ะ แถวบ้านลุงใหญ่ เพิ่นกรีดยางได้เงิน ใช้ม่วนมือ เพิ่นอยากเลี้ยงงัวก็เลี้ยงไป เนี่ย บางคนมันก็บ่ได้กรีดแต่ยางเด้ เพิ่นเฮ็ดไฮ่มันพร้อม กรีดยางนำ เอาทุกอย่างครับ แถวบ้านลุงใหญ่เพิ่นสิเอาทุกอย่างอยู่ดอก ส่วนมาก เฮ็ดนา กรีดยาง เฮ็ดไฮ่มันเนาะ ก็มีรายได้หมุนไปเรื่อยเนาะครับเนาะ ปิดท้ายรายการก็นอนเว็นเลี้ยงงัวนำท่งไฮ่ท่งนาเนี่ย ถือว่าบ่ปิดยาง เฮาก็เลี้ยงได้คือเก่า เพราะว่างัวเฮาก็ล่ามไว้นำท่งนาเฮาเนาะ ไฮ่เฮาก็อยู่ใกล้นาเนาะ มันเฮาก็อยู่แถวๆ อ้อมๆ แอ้มๆ นำมันนี่ นี่ล่ะครับ ที่ลุงใหญ่ว่า มีกินมีใช้ แบบพ่อหลวงเพิ่นพาว่าเนาะ เฮาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแบบยกระดับไปทีละน้อยเด้อครับเด้อ อย่าใจร้อน การเลี้ยงงัวก็คือกัน การเลี้ยงงัวเฮาก็อย่าไปกู้ไปยืมเงินเพิ่นมาเป็นก้อนมาลงทุนเลี้ยง มันก็บ่เป็นเรื่องดี เพราะว่ายิ่งงัวบ่มีราคาเนาะ เนี่ย เฮาเลี้ยง ค่อยเลี้ยงค่อยนี่ไปตามแฮงเฮาหาได้ อย่าไปใจร้อนกับของหมู่นี้ ใจร้อน เฮาไปหวังอยากใหญ่ขึ้นเทื่อเดียวนี่ โห บัดเวลาล้มมันล้ม มันหนักเด้ครับ มันหนักหลาย เอาแบบค่อยๆ ยกระดับไปทีละน้อยละน้อยนะครับเนาะ ลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ